การดำเนินการครั้งนี้ เป็นการที่แสดงให้เห็นว่าจังหวัดอุตรดิตถ์นั้น ได้ให้ความสำคัญ กับการปราบปรามยาเสพติดแล้วนำนโยบายของรัฐบาลที่ แจ้งมาให้ทุกจังหวัดถือปรับนะครับในเรื่องของการ เด็ดขีดรายย่อยขยายผลรายใหญ่นะครับซึ่งการดำเนินการตามนโยบายครั้งนี้ก็รายย่อยออกมาโดยมีการจับกุมจากผู้ขายรายย่อยก่อนบริเวณสามสิบเมตรเจ็ดสิบเมตร สองพัน เมตรแล้วก็ขยายผลไปเรื่อยจนเราได้ สองแสนเมตรแล้วก็ตามมาด้วยอีกแสนห้าหมื่นกว่าเมตรในวันนี้ เพราะฉะนั้นในการดำเนินการครั้งนี้ ก็ จัดการแถลงข่าวเพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องทุกคนนะครับและผู้ที่กระทำผิดได้ รับทราบนะว่า จังหวัดอุตรดิตถ์นั้น ดำเนินการเรื่องนี้อย่างเข้มข้นนะครับเราไม่ได้ปล่อยหรือ วางเฉยในเรื่องของการค้าขายยาเสพติดดังนั้นการดำเนินการในครั้งนี้จึง มาแถลงข่าวนะเพื่อให้เป็นผลที่ประจักษ์แล้วก็ได้ดำเนินการกับทางตำรวจนะครับว่าการดำเนินการครั้งนี้เราก็ไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้นะครับเราก็ยังมีการขยายผลและติดตามและเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง สำหรับรายละเอียดในการดำเนินการ
ปราบปรามยาเสพติดของจังหวัดนะครับในการ ขยายผลจาก ข้อมูลนะครับข้อมูลเครือข่ายที่เราได้ทำไว้ในถังข้อมูลของเรานะครับเพื่อ ตรวจสอบแล้วก็ติดตามการเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการดังกล่าวนะครับก็ปรากฏว่า มีรถที่ เรา เราทราบว่า มี มีผู้ต้องหาเนี่ยนะครับมาส่ง ของที่อำเภอเมืองตำบล น้ำลึกนะครับบริเวณสะพานน้ำลึกเราก็ได้เข้าทำการตรวจสอบ ปรากฏว่า เราก็พบยาเสพติดประมาณ สองแสน เม็ดนะครับซึ่งซุกซ่อนอยู่ในยางอะไหล่นะครับพอหลังจากนั้น ที่เรามีการจับกลุ่มแล้วเราก็มีการขยายผลต่อนะครับในเรื่องของเครือข่ายปรากฏว่า ก็พบว่ามีชื่อของผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ที่ ทองแสนขันนะครับ ในรายละเอียดนี่คือเรามีข้อมูลของบุคคลคนนี้เป็นผู้เสพ ในพื้นที่แล้วก็มีเป็นการจำหน่ายเพียงรายย่อยนะครับ เราก็เลยมีการขอหมายค้นนะครับเข้าไปค้น ตรวจสอบปรากฏว่า เราพบตัวนะครับแล้วก็มีการ ตรวจค้นนะครับปรากฏพบ การซุกซ่อนยาเสพติดอีกหนึ่งประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น เม็ดนะครับที่บริเวณใต้ถุนบ้าน นะครับก็เลย เชื่อว่ามีการประสานงานจาก สั่งการจากต่างประเทศนะครับซึ่งเรามีเครือข่ายอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นผลงานอีกผลงานหนึ่ง เป็น ของขวัญให้กับชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับแล้วก็จากการทำงานของตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ในชุด ปราบปรามยาเสพติดตั้งแต่เดือนมกรานะครับท่านผู้ว่าครับมกราปีหกเจ็ดจนถึงเดือนธันวาณวันนี้นะครับรวมของกลางชุดนี้แล้วเนี่ยเรามีการดำเนินการ จับกุมปราบปรามรวมประมาณนะครับสามล้านสองแสนสี่หมื่นกว่าเม็ดนะครับ
เท่าที่เรา พบนะครับมีการพบอยู่ภายในประเทศเนี่ยมีพบแต่เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยผมในเขตของปปสภาคหก นะครับซึ่งมันใช้ในการป้องกันการเอ็กซเรย์ นะครับในด่านตรวจที่มีเครื่องเอ็กซเรย์ นะครับนอกจากจะช่วยดับกลิ่น แล้วก็ช่วยอำพรางนะครับแต่ก็ขออนุญาตชื่นชมนะครับว่า ก็สามารถจับได้นะครับว่ามันถูกบรรจุอยู่ในยางอะไหล่รถยนต์นะครับแล้วก็มีการแพ็คเท่าเข้าใจทราบว่าทั้งสองคดีเนี่ยเป็นยาลักษณะมีการแพ็คแบบเดียวกัน นะครับซึ่งจริงๆในในการเอ็กซเรย์ที่ด่านตรวจเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเอารถเข้าไปตรวจได้ตลอดนะครับต้องมีเหตุอันต้องสงสัยนะครับการที่จะได้ยาออกมาในการจับกุมอย่างเคสทั้งสองกรณีนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะถือว่าเขาจงใจมีวิธีปิดบังอำพรางนะครับแต่ก็ไม่รอด นะครับโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็คงจะใช้ความเชี่ยวชาญชำนาญแล้วก็ความรู้เฉพาะทางจริงๆนะครับในการตรวจยึดยาเสพติดทั้งสองคดีนี้นะครับนี่ก็เป็นคดีแรกเดี๋ยวต้องนำเรื่องนี้ไปรายงานให้ทางผู้บังคับบัญชาในส่วนของปปสภาคหกนะครับที่ต้องมีการเฝ้า ดูในเรื่องของตรงรายละเอียดนะครับกระดาษคาร์บอนนะครับที่ใช้คุม ส่วนบรรจุภัณฑ์ด้านในยังคงเป็นเหมือนเดิมเพียงแต่อันนี้มันเป็นตัวภายนอกนะครับที่ใช้ปิดบังนะครับแต่วิธีการก็คือก็วิธีการคล้ายๆแบบเดิมนะครับใช้อะไรอย่างยางอะไหล่รถยนต์แล้วก็รถที่ใช้ในการกระทำความผิดนะครับอันนี้เป็นยางอยู่ด้านหลังนะครับด้านทราบว่าอยู่ด้านล่างด้วยใช่ไหมครับครับอันนี้ก็ ครับก็อันนี้พยายามจะบอกนะครับว่าเป็นยุทธวิธีของเขาในการปิดบังอำพรางซึ่งความรู้เป็นความรู้ทางวิทยาศาสตร์โดยทั่วไปนะครับในกลุ่มผู้ค้าเองเขาคงจะจงใจตั้งใจจริงๆนะครับที่จะเอาจะให้รอดพ้นสายตาของเจ้าหน้าที่นะครับ